ทำไมฮินาโกะหน้าตาเปลี่ยนไปมึงดูสภาพเมืองหาผีแบบนี้สิเปลี่ยนไปขนาดนี้นี่ยังนับว่าน้อยไป อะไรอีกอะ โอ้โห ตัวใหม่เหรอโอ้โห หน้าหายไปไหนอะ สัตว์เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เฮียอย่าวิ่งอย่าวิ่งมันได้ยินมันได้ยิน อย่าวิ่งมันได้ยิน อย่าวิ่งอย่าวิ่ง อย่าวิ่ง เฮ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่ง ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้ พอก่อน โอ้โหมึงนี่แม่งอัดเป็นชุดเลย ไอ้เจ้าโถ อย่าอย่าอย่า อย่าบอกว่าอย่า เอาสับไอ้สับ เอาสิ ไหนสิยังไง อืม ไหนสิเออก็แค่นั้นแหละฮินาโกะอ่า ชุดฮินาโกะถ้าชอบก็กดติดตามด้วยนะครับวิ่ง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  เอ้ยวิ่ง อ้า ไอ้เหี้ย วิ่ง เอ้ย โอ้โห มึงบ้าปะเนี่ย มึงคิดอะไรอยู่ วิ่งไป อยู่นู่นไง เข้าไป วิ่งไปฮินาโกะ ตาย แม่งเอ้ย